ใช้ชีวิตอย่างคนปกติ ผมจะเข้าใจให้คุณผมจะเล่าให้คุณฟังว่าตัวผมกับอาจารย์โพสเนี่ย เขาสู่กรรมฐานมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว ก็คือทั้งโลกทางธรรมเหนือโลกหลักกรรมสติปัฏฐานกรรมฐาน แต่รายการของ Pojacademy เนี่ยไม่ได้คิดไปพาดพิงอะไรใครหรอกมันเป็นเรื่องกรรมฐาน ไอ้เรื่องกรรมฐานเนี่ยเขาจะเปิดก็ต่อเมื่อเราที่เรานั้นเราไปห้ามทับห้ามปรามสมัยพัก มาช่วยชาติอ่ะ แล้วมันก็จบแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เราจะไปคุยแล้ว มันก็เหมือนว่า สงครามมันจบ แต่มันก็มีควันหลง ไอ้ควันหลงเนี่ยน่ากลัว เราก็ต้องเข้าแหละเขาเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ทางสายตรงคือวชิระไงคือตบะหยุด ไอ้พอตบะหยุดเนี่ย ตามดวงดาว ของผมกับอาจารย์โบ๊ทเนี่ยช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่พลิกฟื้นตั้งหลักได้มั่นคงประสบความสำเร็จ แล้วเรายังคุยเรื่องกรรมฐานอยู่อ่ะ เราก็ ไปไม่รอดเอ้ยมันจะเล่าเรื่องครูบาบุญชุ่มเอ็มาว่าตอนที่เขาปิดวาจา3 ปีครึ่งอ่ะ ถูก เรื่องของสติปัฏฐานกรรมฐานธาตุขันธ์น่ะ แต่แล้วอ่ะ โลกมันก็เรียกสงครามจบ แต่คนไม่จบไงเนี่ยควันหลงคนเลยประมาทเขาเป็นมาลาเรียใช่ไหมเสร็จตรงนั้นแหละ อย่างหมอปลาเนี่ย เขาเป็นสายของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดก็เป็นพระสายการเมืองประเทศไทยเราเนี่ยเขาก็กลับมาฟื้นตัวได้ อย่างธรรมนัสเนี่ยเขาสายพระร่วงอยู่แล้วเขากลับมาฟื้นตัวได้ แต่ว่าอย่างทักษิณเนี่ยไอ้มา หรือว่าชัชชาติอะไรเงี้ย เขาเป็นสายเจ้าตากไม่ใช่สายพระเจ้าถิ่นนะ แม้ว่าคนยังนับถือเขาเยอะไอ้มาชัชชาติไปถามเขาว่าเป็นไงน้ำท่วมทุกปีเปล่า เขาบอกไม่ท่วมปีอะไร54ก็ไปช่วงยิ่งลักษณ์เนี่ย กับช่วงจอมพลป.พิบูลสงครามอ่ะที่ เขาใช้อะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำท่วมเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเมืองไม่เอาไง แล้วก็มาท่วมในยุคของอะไร ของเนี่ยชัชชาติเพราะอะไรทักษิณยังไม่ยอมจบนะ เนี่ยควันหลงไม่ยอมจบไง เห็นไหมเลยก็น้ำท่วมหนักเลยอ่ะอ๋อเห็นไหมนี่แหละเป็นที่มาที่ไปว่าพอเราพูดถึงกรรมฐาน มันไม่ใช่หมายว่าคนดีไม่ดี มันอยู่ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเมืองอ่ะ เขาผู้มีอำนาจอ่ะ เราสู้เขาไม่ได้เป็นพวกเขาไปเลยจบนี่แหละเป็นที่มาที่ไปว่าการที่เราจะหยุดเนี่ยเราก็จะเล่าทางธรรมให้คุณฟังต่อ สมถะทางโลกวิปัสสนาทางธรรมสุญญตาเหนือโลก อนัตตาหลักกรรม สติปัฏฐานก็คือตามดูไม่ลงเล่นกับหยุดสื่อไม่เปลี่ยนหยุดสื่อเปลี่ยนขึ้น ไม่มีใครเขาสนใจกรรมฐานเลยนะ แต่รายการ Pojacademy เนี่ยคุยเรื่องกรรมฐานล้วนๆ แต่เป็นกรรมฐานที่ไม่แรง ระหว่างที่ครูบาบุญชุ่มปิดวาจา แต่ว่าตัวก้าวกับผมกับท่านอาจารย์โพสต์อ่ะเขาก็ยังห้ามปราม ก็เลยเปิดกรรมฐานระดับ 1,000% ให้คุณฟัง คนฟังอาจจะไม่ชอบใจคุณอาจจะรักอยากทักษิณอะไรก็ไม่มีใครว่าอะไรรักชาติชาติก็ไม่มีใครว่าอะไร แต่ว่าถ้าคนที่กรรมฐาน เหนื่อยแล้วเอ็มอะก็สมัยจอมพลป.โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำมันท่วมหนักเลยอะ ก็แผ่นดินนี้อิฐหินดินทรายเนี่ยมาจากอยุธยาวงพระล่วงพระนเรศวรเป็นใหญ่สุด ใช่ไหม เราบอกชาติเมื่อวานนี้ไปถามเขาว่าเป็นไงบ้างน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นมาทุกปีไหมบอกไม่ได้เป็นทุกปีหนักคือปี54แล้วก็ปีนี้ที่ชาติเป็นเนี่ยน้ำท่วมอ่ะมันไม่ใช่ เพราะคุณสายกรุงธนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เอา เห็นไหมแต่คุณจะยื้อเอาก็ไม่มีใครว่า ก็ตายไม่ครบชิ้นส่วนนะผมไม่อยากไปยุ่งแล้ว ก็ได้แต่ว่าห้ามปามแล้วก็หมดเวลาละผู้รู้ไม่กล่าวผู้กล่าวไม่รู้ หลัง24สิงหาผมก็เล่นตามมิติเวลาไปกับผมอ่ะมันช่วงพลิกฟื้นตั้งหลักได้มั่นคงประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราอ่ะเป็นควันหลง อย่างครูบาบุญชุ่มเขาก็มีปัญหากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเมืองเรานะเขาเป็นพระไปทางพม่านะเขาเป็นคนเมืองไทยนั่นแหละแต่เขาไปทางนั้นเพราะว่าสายที่ไม่เข้าธรรมยุทธ์เนี่ย ก็จะอยู่กับเจ้าถิ่นไม่ได้ก็เป็นทุกที่อ่ะถ้าคุณอยู่เมืองจีนคุณต้องมหายานจีนญี่ปุ่นเกาหลีอ่ะแต่เขาอยู่เมืองไทยก็มีหีบยานเถรวาทธรรมยุทธ์ปฏิเวทมหายานเนี่ยมหานิกายยังไม่อยู่เลยท่านอาจารย์พุทธทาสยังเคยโดนเลยมาไม่ต้องเป็นเขาเรียกว่ามหานิกาย ธรรมยุทธ์ต้องเป็นธรรมยุทธ์หมอปลาไม่ไปแต่ถูกหลวงปู่แสงหมอปลาจุกเลย แต่หมอปลาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ธรรมยุทธ์เขาเป็นสายพระการเมืองเขามีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเหมือนอย่างผู้บินบรือฤทธิ์เนี่ย พวกเนี้ยเขาก็แข็งแกร่งมากแต่เราเนี่ยเข้าใจว่าถ้าเราไปรีบ เข้าเลยอ่ะไอ้มาอุ้ย เราประสบความสำเร็จจริงแต่จะเจอทำของทำร้ายจิตก่อกวนจะเอือมละอากินไม่ได้นอนไม่ได้ที่สุดก็โดนดิสเครดิตจิตอคติสู้ตอนเนี้ยเรามาเจริญสติก่อน วชิรญาณละของเก่าเพื่อใช้ชีวิตอย่างคนปกติสวัสดีครับ